สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่อง Friendlyone เย้ค่ะ สวัสดีนะคะ ก็ วันนี้ก็จะมาเล่าเกี่ยวกับ ที่แบบไปเจอมาใน ของ น้าเน็กเนาะว่าที่เขาบอกว่าอะไรนะ ว่าแบบ มีผู้หญิงคนนึงมาพูดว่าแบบยังไงอะหนูเสียใจมากเลยหนูทำดีเพื่อเขาทำไมทำไมเขาถึงทิ้งหนูไปอะไรอย่างเงี้ยหนูทำดีกับเขามาตลอดแต่เขาทิ้งหนูไปแล้วหนูเสียใจ คือพอเรามาฟังเราก็แบบ เราอยากแบบบอกให้กับผู้หญิงหลายๆคนที่รู้สึกว่าเออเราทำดีกับเขามากเลยแต่เราแบบโดนเลิกโดนอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากจะบอกเหมือนอยากมามาคุยด้วยว่าเหมือนอยากมาแชร์ว่าเออความมุมความคิดเราอะคือแบบไหนเนาะ คือเรามองว่าคุณทำดีแล้วอะคุณไม่ต้องมาคิดอะไรมากเลยคุณทำดีแล้วคุณทำต่อไป ต่อต่อไปคือความรักอะมัน มันไม่มีแบบว่าชั่วดีมันไม่มีแบบว่า อะไรอะแต่คือถ้าเราทำความรักออกมาดีกับทุกคนกับที่ผ่านมาเราเต็มที่เราอะไรก็คือรู้แหละว่ามันเจ็บเราเคยผ่านมาแล้วเราก็ผ่านมาเยอะเหมือนกันถามว่าอาจจะแบบเอออาจจะอายุไม่ไม่ไม่เยอะแต่แต่คือเราว่าเราก็ เป็นคนนะคือเป็นคนเวลามีความรักก็คือทุ่มสุดตัวเหมือนกันก็คือเต็มเต็มที่แล้วก็สุดๆเลยเออแต่ก็เราอะ ความแบบ ความที่เราคิดนะในความรักเรานะคือเราคิดว่าถ้าเขารักเราเราก็รักตอบถ้าเขาดีกับเราเราก็ดีตอบถ้าเขาชั่วกับเราเราก็ชั่วตอบแต่ถ้าเขาจริงใจ มีมีความจริงใจรักจริงใจกับเราเราก็จริงใจกับเขากลับใช่ปะคือคนเรามันก็อะไรที่เหมือนดีมาเราก็ดีกลับมันก็ไม่มีอะไรที่เราจะแบบว่าชั่วมาแล้วก็ชั่วกลับถูกไหมเออแต่คือคนเราก็เป็นน่าจะเป็นประมาณนี้แหละเนาะเออ แต่คือคนเราอะ เราว่านะความที่เราแบบเหมือน คือความที่เราทุ่มกับความรักแบบว่าเหมือน เหมือนเวลาเรามีคนมีคู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วแบบว่าเออเราทุ่มกับความรักไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงฟังได้หมดคือคือ ไม่ว่าจะแบบเราจะทุ่มความรักมากแค่ไหนหรือเราจะแบบว่าจริงจังมากแค่ไหนแล้วถ้าเกิดสุดท้ายมันจบ เราว่ามันก็ดีตรงที่เราจะได้รู้ว่าอ้าวก็คนนี้เขาไม่พร้อมที่จะ เอ่อ รับสิ่งดีๆกับเรา หรือแบบว่าเขาไม่พร้อมที่จะ คู่ครองกับเราอะคือเราว่านะมันอยู่ที่แบบตัวอีกฝ่ายหนึ่งอะว่าเขาคิดยังไงกับเราถึงเราทำขนาดนี้ทำไมเขาถึงไม่เห็นค่าเราว่าไม่ต้องไปใส่ใจเลยมันตัดง่ายมากเรานะสำหรับเราเองอะคือเราทำให้สุดๆแล้วแต่คือมันจะมีระยะเวลาในการรักษาเยียวยาใจของเราเองด้วยการแบบทำอะไรที่เราไม่เคยทำหรือแบบว่า หรือแบบว่ามานั่งแบบว่าฟังอะไรที่มันเยียวยาใจ ดูรอบข้างที่มันแบบเยียวยาใจมันมีสิ่งเยียวยาใจเยอะมาก แล้วเราก็อยากจะบอกว่าคือจริงๆแล้วอ่ะเราก็ถามว่า เราก็มีความรักที่ค่อนข้างที่จะ เจอคนดีๆทุกคนเลยนะแต่ส่วนมากจะเป็นแบบว่า สิ่งที่แบบเหมือนไม่อยู่นานไม่อยู่ยาวนานจะแบบมีแบบอะไรอย่างเงี้ยคือเราด้วยความที่เราก็เด็กด้วยด้วยความที่เราก็งี่เง่าคือนิสัยส่วนตัวเราเราเป็นคนงี่เง่าเราก็เป็นคนแบบ เป็นคนแบบเอาแต่ใจสูงไงเออแต่แต่ที่ผ่านมาก็อืมก็ก็ถามว่าแต่เราก็เป็นคนจริงใจกับความรักนะแล้วก็รักจริงแล้วก็แล้วก็แบบว่าเออคือรักจริงอ่ะไม่ไม่คิดจะแบบว่าไม่คิดจะ ออกนอกออกนอกลู่แบบไปมีใครอย่างเงี้ยในความในความที่เรารักใครสักคนอ่ะอืม เราก็เลยอยากมาบอกว่าเวลาคุณทำเต็มที่กับความรักอ่ะเราไม่เคยเสียใจตรงนี้เลยนะเราเป็นเราเองอ่ะเราไม่เคยเสียใจตรงนี้เลยแต่เราเสียใจที่เราเสียเวลาให้กับคนที่เขาแบบ ไม่อยากเดินไปข้างหน้ากับเราแค่นั้นเราก็แค่เสียใจแค่นั้นแหละแล้วเหมือนเขาก็ ออกไปจากชีวิตเราแต่ส่วนมากก็จะมีแต่ส่วนมากพอกลับมาเหมือนกลับมาคุยอ่ะก็เป็นเหมือนเพื่อนเป็นมิตรเป็นอะไรกันเพราะว่าเราทำดีไงเราเราคบกับเขาอ่ะเราดีมาตลอดไงเขาเลยแบบว่าไม่เกลียดเราไม่ไม่ไม่แบบ ไม่มีความแบบเออแบบจะคุยต่อไม่ได้อะไรเงี้ยคือระยะเวลาเราอาจจะแบบบล็อกเขาเราอาจจะอะไรเงี้ยแต่วันเวลาที่เราทำใจในการรักษาตัวเองในเวลาที่เราให้อภัยกับเขาอ่ะเราจะคุยได้เหมือนมิตรสหายคนหนึ่งเลยอ่ะเขาจะเป็นมิตรสหายเพื่อนคู่ใจที่ทำให้เราแบบเออทุกวันนี้เราก็เป็นเพื่อนกันดีที่สุดอะไรเงี้ยคือทุกวันนี้นะเราเองอ่ะเราก็ ถามว่า เราทำแบบนั้นอ่ะเราก็ได้กลับผลดีนะเออถึงว่าตอนนั้นน่ะเราอาจจะเสียใจมากๆเราอาจจะเจอแบบ เรื่องราวที่มันแย่มากๆที่เรายังทำใจไม่ได้อันนั้นน่ะมันก็ต้องเจอกันทุกคนแหละแต่แบบว่าหลังจากที่เราเลิกไปประมาณแบบนี้แล้วอ่ะประมาณระยะหนึ่งอ่ะเราจะมีความเยียวยาใจได้ของเราเองคนเราอ่ะมันต้องแบบได้สักอย่างหนึ่งในการเยียวยาใจ เราเชื่อว่าระยะเวลาเนี่ยสิ่งสำคัญ มันจะทำให้ชีวิตเราอ่ะมันใจเย็นแล้วก็เจอแต่สิ่งดีๆแน่นอน เราเชื่อนะ เพราะว่าเราเองอ่ะเราทำ เราทำของเราโดยที่แบบว่าเราทำ ด้วยผลที่เราทำพยายามแบบว่า เออ เหมือนถ้าฟังพระธรรมเนาะ มันก็จะแบบคิดดีทำดีพูดดีใช่ไหม แล้วก็ แล้วก็อยู่ แล้วก็อยู่ แล้วก็ทำสถานการณ์นั้นให้มันดี เออ ทำเวลานั้นให้มันดี อะไรเงี้ย ดีที่สุดเท่าที่เราทำได้ ผลตอบรับทุกวันนี้มันก็คือ ถามว่ามัน มันก็ไม่ได้ดีมาก แต่มันก็ถามว่าเราก็มีแบบ เหมือน มี เราก็รู้สึกว่าเราไม่แย่อะ คือ คือทุกวันนี้มามองมุมตัวเองแล้วแบบ เออ เราก็ไม่ได้แย่นี่หว่า เราก็ไม่ได้ เราก็ไม่ได้แบบว่ามีใครเกลียด เราก็ไม่มีใครแบบว่ามาทำอะไรให้เราแบบเสียใจทีหลัง หรือแบบว่า หรือเราทำไปแล้วกับคนอื่นแล้วเราเสียใจทีหลังอะไรเงี้ย เออ เราก็ไม่เสียใจทีหลัง เราก็ไม่เศร้า เราก็หาย เราก็โอเค ทุกวันนี้เราก็รู้สึกว่า เออ เราก็มีมิตรภาพมากขึ้น แล้วก็มีคนที่ดีๆเข้ามาในชีวิตมากขึ้นอะไรเงี้ย เราก็เลยรู้สึกว่าอย่าไปเสียใจเลยกับคนที่เราทำดีด้วย หรือคนที่เรามีความรักที่ดีต่อเขา แล้วก็อยากให้มองว่าเราอ่ะมีคุณค่า มี มีคุณค่าที่ผู้หญิงทุกคนต้องมี หรือผู้ชายทุกคนต้องมีอ่ะ เออ มันคือคุณค่าของเรา อย่าไปลดทอนคุณค่าว่าเราไม่ดีพอ แต่จงมองว่าเรามีคุณค่าพอที่จะมีคนอื่นที่ดีกว่า ถ้าเรามองแบบเนี้ย เราก็จะมีระยะเวลารักษาใจไปเรื่อยๆ มันจะทำให้เราเป็นคนใจเย็น แล้วจะทำให้เราเป็นคนแบบมองความรักได้ ได้งดงาม ได้สดใส อะไรเงี้ย เราก็อยากจะมาแนะนำประมาณนี้ เออ ถ้าใครฟังไม่เข้าใจก็ขอโทษด้วยนะคะ เพราะ เพราะว่าแบบ เอ่อ อันนี้ก็คิดสดๆเรียวๆเลยของเรา ใครฟังจนจบก็ขอบคุณมากเลยนะคะ วันนี้ก็จะจบแล้ว บ๊ายบาย ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจ แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยมานะคะ บ๊ายบาย ไปแล้ว บ๊ายบาย